สถานะสึกกร่อน เลือดลดเรื่อยๆ จะตายอย่างเดียวเลยครับ รับมือยังไง มาแนะนำตัวละครฮิลทุกตัวละครกันดีกว่าครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมซึซึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยรู้จักกับสถานะสถานะหนึ่งครับ ที่ชื่อว่าสถานะสึกกร่อนครับผม แล้วก็วิธีรับมือมันจะทำยังไงกันดี เจ้าสถานะนี้เนี่ยเลือดลดเรื่อยๆเลย วิธีรับมือมันเนี่ยเบื้องต้นเลยครับ ต้องใช้ตัวละครฮิล ในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำด้วยว่าตัวละครไหนเนี่ยฮิลดีบ้าง แล้วก็เอามาต่อสู้กับเจ้าสถานะสึกกร่อนเนี่ยได้ดี โอเค ไม่รอช้ากันดีกว่าเนาะไปเริ่มกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่การอธิบายเจ้าสถานะสึกกร่อนเลยนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเนี่ยเข้ามาดูในอาบิดเนาะในชั้น สิบเอ็ด เนี่ยเขาเพิ่มของแปลกใหม่เข้ามาครับ ก็คือสถานะสึกกร่อนนั่นเองเพิ่งเข้ามาเลยนะ แล้วหลังจาก patch สองจุดสอง เป็นต้นไปเนี่ยก็จะเริ่มมี monster ที่ตีเราแล้วเราก็จะติดสถานะสึกกร่อนนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยตัวละครเกราะนะครับก็อาจจะไม่เพียงพอต่อทีมของเราแล้ว เราจะต้องใช้ตัวละครที่ฮิวได้เข้ามาช่วยทีมของเราเหมือนกัน โอเค เรามาดูสถานะสึกกร่อนกันดีกว่าสำหรับสถานะสึกกร่อนนะครับ ก็คือในชั้น สิบเอ็ด นี้นะ หลังจากที่เราทำการกำจัดศัตรูแล้วตัวละครทุกตัวในทีมของเราจะได้รับเอฟเฟกต์ที่ชื่อว่าสึกกร่อนนะครับ ซึ่งมันจะเป็นสัญลักษณ์เลือดหยดอยู่ตรงที่เลือดของเรานะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวละครที่อยู่ในสถานะสึกกร่อนของเรานะครับ จะสูญเสียพลังชีวิตบางส่วนทุก หนึ่ง วินาทีเลย เรียกว่าเลือดลดรัวๆเลยครับ จึกๆๆๆๆไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าตัวละครที่ไม่ได้อยู่ในสนามนะครับ จะลดลงไปเรื่อยๆ แล้วก็จะไปตันอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จะไม่ลดต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ในขณะที่ตัวละครที่อยู่ในสนามครับ ก็จะลดเรื่อยๆเลยจนหมดสติไปเลย ก็หรือว่าตายไปเลยครับ เลือดลดจนตายอะทุกคน แล้วอยู่อย่างนานเลยครับ สถานะสึกกร่อนเนี่ยจะคงอยู่เป็นเวลา สิบ วินาที แล้วเราฆ่า monster เรื่อยๆอะทุกคน ก็เรียกว่ามันจะอยู่กับเราไปตลอดทั้งชั้นเลยครับ เลือดลดตลอดเวลาเลย แล้วก็ยังไม่พอครับ เอฟเฟกต์นี้เนี่ยสามารถซ้อนทับได้ในแต่ละขั้นเนี่ยก็จะคำนวณเวลาแยกกัน เวลามันซ้อนทับกันสองสถานะเนี่ยเลือดเราก็จะแทบไหลลูดลงไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ตัวเกราะก็เอาไม่อยู่นะครับ ตัวเกราะเนี่ยเลือดมันจะทะลุทะลุเกราะไปนะ ดังนั้นเราจะต้องมีตัวละครฮิลอยู่ในทีมของเราครับ โดยวันนี้นะครับ นอกจากสถานะสึกกร่อนแล้ว ผมก็จะมาแนะนำตัวละครที่จะเอาไปสู้กับเจ้าสถานะสึกกร่อนนี้ครับ เดี๋ยวเรามาจัดทีมกันเบื้องต้นไปลุยกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวละครที่สามารถฮิลได้ตัวแรกที่ผมแนะนำเลยนะครับ ได้เต็มที่เลยครับกับตัวละครผู้พันจีนสำหรับผู้พันจีนนะครับก็จะเป็นตัวละครที่นี่เลยมาดูที่พรสวรรค์เขาครับการฮิลของผู้พันจีนเนี่ยจะเกิดขึ้นจากสอง skill นะครับ อันดับแรกเลยคือ skill ulti ครับ เวลาเรากด skill ulti นะครับ ก็จะมีการรักษาอย่างรุนแรงเลย ก็เรียกว่าดึงเลือดเพื่อนทั้งทีมเนี่ยขึ้นมาเกือบเต็มหลอดเลยครับ กับอีกหนึ่ง skill ที่ดีมากๆเลยสำหรับตัวละครนี้ครับ ก็คือพรสวรรค์ติดตัวอันนี้ เวลาจีนทำการโจมตีปกตินะครับ จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเพื่อนทั้งทีมเลย แล้วก็จะฟื้นฟูเนี่ยตามพลังโจมตีของจีนนะครับซึ่ง ulti เนี่ยก็แรงตามพลังโจมตีเหมือนกัน ดังนั้นตัวละครนี้นะครับอยากให้ฮิวแรง เพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำพลังโจมตีเยอะๆ ซึ่งตอนนี้ของผมอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นะ อันนี้เป็นอาวุธนะครับ แล้วก็ตัวของ artifact เนาะ ส่วนของนาฬิกาก็ใส่เป็นพลังโจมตี ส่วนของถ้วยก็ใส่เป็นพลังโจมตี ส่วนของหมวกเนี่ยผมว่าพลังโจมตีของผมน่าจะเหลือๆแล้ว ผมก็เลยใส่มาเป็นความแรงคิ แต่ถ้าเกิดว่าจีนของใครยังต้องการฮิวให้แรงขึ้นไปอีก ก็จะใส่ชิ้นนี้เป็นพลังโจมตีก็ได้เหมือนกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูพลังของผู้พันจีนกันนะครับ เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะฆ่า monster ให้ดูก่อนเลยนะครับ อ่า ทุกคนครับ เห็นสถานะเลือดด้านล่างไหมเอ่ย เลือดด้านล่างผมเนี่ย นี่เลยสถานะตรงนี้นะครับ เลือดด้านล่างตรงนี้ เห็นไหมเห็นไหม เจ้าเลือดหยดๆเนี่ย ทุกคนดูเลือดตัวละครในทีมของผม ลดลงไปอย่างรวดเร็วเลยครับ ตัวละครในทีมทุกตัวของเราเนี่ยติดสถานะเลือดออกหมดเลยนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะ ด้านข้างเนี่ยติดทุกตัวเลยนะครับ นี่จะตายทั้งทีมแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลย ดูความสามารถของผู้พันกันครับ เริ่มจาก ulti ครับ ฮิวกลับมาปึ้ง เห็นไหมครับ เกือบเต็มหลอดเลยทุกตัว ยืนอยู่ในวงของ ulti ของผู้พันเนี่ย ก็ฮิวได้เรื่อยๆ ก็จะดิวกับสถานะนี้ได้อย่างง่ายๆเลยครับ แล้วก็อีกหนึ่งความสามารถในการฮิวของผู้พันเนาะ ก็คือการตีปกติเลยครับ นี่เลย แค่ตีปกติเท่านั้นนะครับ ทั้งทีมของเรานะครับ ก็ได้เลือดเพิ่มขึ้นมาแล้วนะ อ่ะ เราก็เอาผู้พันเนี่ยฟัน ฟัน ฟัน เห็นไหมครับ ทุกตัวทำการฮิวขึ้นมาเรื่อยๆครับ มาต่อกันที่ตัวละครที่สองครับ กับน้องฉีฉี สำหรับน้องฉีฉีนะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่มีการฮิวอยู่ในพรสวรรค์เยอะแยะไปหมดเลยครับ ทั้ง skill ธาตุนะ ตัวนี้เลยครับ จะเป็นการเรียกยันออกไปนอกตัวครับ ก็จะมีการรักษาอย่างต่อเนื่อง ใน skill ulti ของ Qiqi เนาะก็จะเป็นการ heal อย่างแบบรุนแรงรอบเดียวเหมือนกับ Jean เลยครับ เหมือนกับผู้พันเลย แต่ว่าหลังจาก heal ไปแล้วจะมีการติดยันให้กับ monster ด้วย เวลาเราติดยันไปปุ๊บก็ไปตีเจ้า monster ที่ติดยันเนี่ยก็จะมีการ heal กลับมาให้กับ Qiqi รวมไปถึงถ้าเราเอาตัวละครอื่นเนี่ยมาตีก็จะทำการ heal ให้กับตัวละครในทีมของเราครับ ยังไม่พอครับ ก็จะมีพรสวรรค์ติดตัวอีกหนึ่งอัน ถ้าเกิดว่า Qiqi ทำการโจมตีปกตินะครับ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดเจ้ายันเนี่ยให้กับ monster ครับ เวลาติดยันไปปุ๊บ เวลาเราไปตีเจ้า monster ที่ติดยันก็จะ heal ไปอีกครับ ตอนนี้ Qiqi ของผมนะครับ ก็มีพลังโจมตีอยู่ที่ สามพันสองร้อยยี่สิบ นะครับ อาวุธที่ใช้ก็เป็นอาควาร่าเหมือนกัน artifact นะครับ นาฬิกาเป็นพลังโจมตี ถ้วยเป็นพลังโจมตี แล้วก็ส่วนของหมวกก็เป็นพลังโจมตีครับ โอเค เรามาดูพลังของเจ้า Qiqi กันนะครับ อันดับแรกเลยเนาะ ทำการฆ่ามอนนะครับ แล้วเราก็จะติดสถานะเลือดออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะฮะ ตอนนี้ทีมของผมจะตายแล้วนะครับ ก็เอา Qiqi ออกมา heal แบบนี้ กด skill ปุ๊บก็ heal ห้าพัน แล้ว แล้วก็ heal เป็น regen เรื่อยๆ อย่างนี้ ห้าพัน ไปเรื่อยๆไง แต่ทีมจะตายแล้วทำยังไงดี เดินเข้าไปกด skill ulti เลยครับ นี่ heal เข้าไปแล้วทำการติดยัน เอาตัวละครอื่นสลับมาทำ damage นิดเดียวครับ ตัวละทีสองทีแป๊บเดียวแล้วครับ เลือดก็เต็มแล้ว อันนี้ก็คือพลังในการดึงเลือดของ Qiqi นะครับ ตีธรรมดา ดูนะ ตีธรรมดา นี่ก็ติดยันให้ monster ได้เหมือนกัน แล้วก็สลับตัวอื่นมา heal ตัวในทีมเนี่ยแทบจะไม่ตายเลยครับผม ถัดมาครับเรามาดูตัวละคร สี่ ดาวกันบ้างครับ กับน้อง Barbara เลยสำหรับ Barbara เนาะก็เป็นตัวละครที่ฮิลดีมากๆ แล้วก็ทุกคนมีครอบครองแน่นอนนะครับ เอามาใช้ประโยชน์ได้เลยนะครับสำหรับ Abyss ชั้น สิบเอ็ด นี้นะครับ โดย Barbara นะครับ การ heal เนี่ยจะเกิดขึ้นใน skill ธาตุนะครับ ก็คือเมื่อเราทำการกด skill ธาตุเนาะสำหรับ Barbara ผมนะครับ ก็จะเน้นไปที่พลังชีวิตเลย ตอนนี้มีเลือดอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันสองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ค่าอื่นๆเนี่ยก็แทบจะไม่ต้องสนใจได้เลยครับ อาวุธก็ใช้เป็นอาวุธ craft นะครับ เป็น Prototype Ember ขัดเกลาห้า แล้วก็ artifact เนี่ยผมใส่มาเป็น Beloved Maiden นะครับ แล้วก็ Tenacity ครับ ก็บวกโบนัสการรักษา แล้วก็บวกพลังชีวิตครับ โอเคครับ มาดู Barbara กัน อันดับแรกเลยเนาะ เรามาเลือดลดกันก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เลือดของตัวละครในทีมของผมเนี่ยก็เข้าสู่สถานะวิกฤตแล้วนะครับ อันดับแรกเลยลองฮิวตัวเองกันก่อนนะครับ ด้วยนี่เลยครับ skill ธาตุนะ แล้วก็ทำการตีปกติเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ทุกตัวในทีมได้โดนดึงเลือดกลับมาเยอะเลยครับ ดึงเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับ ไม่เบาเลยนะฮิวทีละหกร้อยเจ็ดสิบแต่ว่าฮิวทุกตัวในทีมเลยนะครับเนี่ยเต็มหลอดแล้วอย่างรวดเร็วเลยครับ อ่าตอนนี้นะครับเพื่อนๆในทีมก็เข้าสู่สถานะวิกฤตแล้วคาซึฮะกับท่านไรเดนจะตายแล้วมาดู Barbara ใช้ skill ulti กันครับดึงเลือดกลับมาเอาเลยปึ้งทีเดียวฮิวหมื่นห้าดูสิครับเต็มหลอดทุกตัวเลยครับอันนี้ก็คือความสามารถของน้อง Barbara นะครับ มาต่อกันที่ตัวละครตัวที่สี่กับน้อง Bennett เลยครับสำหรับ Bennett นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ฮิวได้ไวไม่แพ้ตัวละครอื่นเหมือนกันแต่ก็จะไม่ได้หนักไปทางฮิวแค่อย่างเดียวเขามีความสามารถในการเพิ่ม damage ให้กับทีมได้ด้วยเนาะก็จะทำให้เราจบดันเร็วขึ้นครับสำหรับพรสวรรค์ในการฮิวของ Bennett นะครับจะอยู่ใน skill ulti เท่านั้นเลยก็คือเขาจะสร้างวงที่พื้นออกมาแล้วก็จะฮิวตามพลังชีวิตสูงสุดของ Bennett ครับเพราะฉะนั้นยิ่ง Bennett เลือดเยอะก็จะยิ่งฮิวแรงนะต้องบอกเลยว่า Bennett เนี่ยเป็นตัวละครที่ฮิวเร็วอยู่แล้วไม่ต้องแรงมากก็ได้ก็สามารถฮิวได้แล้วครับซึ่ง Bennett ของผมเนี่ยเลือดอยู่แค่ สองหมื่น เท่านั้นเดี๋ยวเรามาดูความสามารถในการฮิวของ Bennett กันอาวุธตอนนี้นะครับใส่เป็น Skyward artifact ใส่เป็น Noblesse ครับก็เน้นไปเรื่องของการเร่ง damage ด้วยแล้วก็ฮิวด้วยนะครับ มาดูความสามารถของน้อง Bennett กันนะครับเริ่มมาก็เช่นเดิมครับมาติดสถานะเลือดออกกันก่อนให้เลือดลดก่อนนะ นี่ ulti ก็ช่วยทำให้เร่งตัว damage ตัวละครอื่นนะครับ อ่าทุกคนสังเกตนะครับตอนนี้ทั้งทีมผมจะตายแล้ว Bennett ulti เลยอ่าดูเลือดที่เด้งขึ้นมานะครับทีละ สี่พัน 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 ครับสลับตัวอื่นมาต่อ มันจะฮิวได้ทีละตัวนะครับก็อาจจะต้องสลับตัวมาทีละตัวนะต่อไปคาซึฮะ แล้วก็อายากะครับอ่าก็จะดึงเลือดกลับมาได้ประมาณนี้ครับสำหรับ Bennett อีกสักหนึ่งรอบครับ สลับตัวที่สอง สลับตัวที่สามมานะครับ แล้วก็สลับท่านไรเดนอ่าเห็นไหมเลือดทุกตัวก็สามารถเลี้ยงไว้ได้ครับ ถัดมาครับเรามาดูตัวละครอย่างโนเอลกันบ้างครับสำหรับโนเอลนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ฮิวได้ดีเลยโดยพรสวรรค์ที่ช่วยในการฮิวของโนเอลนะครับจะอยู่ใน skill ธาตุนี้เลยครับก็คือ skill เปิดเกาะนั่นเองครับเวลาโนเอลเปิดเกาะนะครับแล้วทำการฟันจะมีการรักษาเพื่อนๆให้กับทั้งทีมเลยนะครับโดยจะรักษาตามพลังป้องกันของโนเอลครับดังนั้นตัวละครนี้ยิ่งพลังป้องกันสูงก็จะยิ่งฮิวแรงครับซึ่งตอนนี้นะครับโนเอลของผมเนี่ยก็มีพลังป้องกันอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับอาวุธใส่เป็นไวบายแล้วก็ artifact เนี่ยอาจจะไม่ลงเซตนะแต่ว่าก็จะใส่มาเป็นส่วนของนาฬิกาเป็นพลังป้องกันครับส่วนของถ้วยเป็นพลังป้องกันแล้วก็ส่วนของหมวกก็เป็นพลังป้องกันครับเพื่อให้ฮิวแล้วก็ดึงเลือดกลับมาให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับโนเอลมาดูความสามารถของโนเอลกันครับ อันดับแรกเลยตีให้เลือดลดเหมือนเดิมนะครับ อ่าเพื่อนๆดูนะตอนนี้เลือดในทีมของผมเนี่ยก็ใกล้ตายแล้วนะครับเรามาเอาโนเอลเปิดเกาะกันครับอ้าวเราก็เริ่มฟัน ดูสิครับ โอ้โห ฮิวทีหนึ่งพันเจ็ดพันหก แป๊บเดียวครับ ฟันไม่กี่ทีเนี่ย ถ้าเล่นสายพลังป้องกันเยอะๆนะครับ แป๊บเดียวเท่านั้นครับ ก็จะฮิวได้เต็มหลอดอย่างรวดเร็วครับ หรือจะ combo ระหว่าง ulti กับ skill ธาตุก็ได้เหมือนกันนะครับ มาดูกัน อ่า ulti แล้วก็ skill ธาตุครับ แล้วก็หมุนตัวไปเลย เห็นไหมครับ ฮิวแป๊บเดียวเต็มหลอดทั้งทีมเรียบร้อยแล้วครับ มาดูกันอีกหนึ่งตัวละครนะครับสำหรับเจ้าน้องเด๋อ Sayu นะฮะกลายเป็นดารุมะไปเรียบร้อยครับสำหรับเจ้าน้องเด๋อ Sayu นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ฮิวได้ดีเหมือนกัน โดย skill ulti ของเขาเนี่ยก็จะเป็น skill หลักเลยนะที่ใช้ในการฮิวครับโดยการฮิวของน้อง Sayu นะครับการฮิวครั้งแรกเนี่ยจะฮิวให้กับทั้งทีมเลย แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะฮิวให้กับตัวละครที่อยู่ในสนามเรื่อยๆนะครับ ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นครับ ตัวละครนี้ถ้าเกิดว่าใครจะเล่นหนักมาทางฮิวก็พอเล่นได้เหมือนกัน โดยเขามีพรสวรรค์ติดตัวอีกหนึ่งอันครับ หากเราทำปฏิกิริยาธาตุกระจายเกิดขึ้นนะครับ แล้วจะมีการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละคร สามร้อย หน่วย ยังไม่หมดเท่านั้น จะมีการคำนวณค่าชำนาญธาตุเนี่ยเข้าไปเพิ่ม โดย หนึ่ง ค่าชำนาญธาตุก็จะฮิวเพิ่มขึ้นมา หนึ่งจุดสอง หน่วยครับ ซึ่งปฏิกิริยาธาตุกระจายนะครับ Sayu เนี่ยมี skill ธาตุที่สามารถกลิ้งไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำ damage ธาตุลมเรื่อยๆ ก็จะเกิดกระจายเรื่อยๆเรื่อยๆได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ทั้ง skill ธาตุแล้ว ulti เนี่ยจริงๆแล้วก็สามารถใช้ฮิวได้ทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเล่น Sayu แบบเน้นไปเรื่องของการใช้พลังโจมตีแล้วก็ค่าชำนาญธาตุไปพร้อมๆกันนะครับ โดย Sayu ของผมนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ค่าชำนาญธาตุอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบ อาวุธใส่เป็น Wolf Gravestone นะครับ Artifact ใส่เป็นนี่เลยเซตเวเนเลอร์นะ ทั้งหมดเนี่ยก็จะบวกค่าชำนาญธาตุนะครับ เรามาดูเจ้าน้องเด๋อกันนะ ก็เริ่มจากให้เลือดลดก่อนเหมือนเดิมเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ตัวละครในทีมของผมใกล้ตายแล้วมาดูการฮิวของ Sayu กัน เริ่มจากการเปิด ulti เลย ปึ้งเข้าไปครับ ฮิวทั้งทีมอย่างรวดเร็ว นี่ตัวละครที่อยู่ในสนามก็ได้รับการฮิวทีละ ห้าพันแปดร้อย หกพันสามร้อย แบบนี้ครับ เราก็สลับตัวมาให้ถูกฮิวเรื่อยๆได้เลยครับ ก็ค่อนข้างฮิวได้ไวเลยครับสำหรับ Sayu ครับ Sayu ถ้าไม่มี ulti heal ได้ไหม มากด skill ธาตุกลิ้งไปครับ อ่าถ้าใครเล่นสายชำนาญธาตุเห็นไหมทุกตัวในทีมก็จะได้เรื่องของการฮิวมาทีละ หนึ่งพัน ครับ มาดูน้อง Diona กันบ้างดีกว่าครับสำหรับน้อง Diona เนาะก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ฮิวได้ดีเหมือนกัน แต่ที่สำคัญเนี่ยตัวละครนี้จริงๆแล้วเขาเปิดเกาะได้นะครับฮิวของ Diona นะครับก็จะอยู่ใน skill ulti เท่านั้นนะ ซึ่ง ulti ของ Diona เนี่ยมีความช้านิดนึงในการใช้ครับ แล้วการฮิวของ Diona นะครับก็จะขึ้นอยู่กับพลังชีวิตสูงสุด ยิ่งเลือดเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งฮิวแรงเท่านั้นนะครับ ส่วน skill ธาตุก็จะเป็นการเปิดเกราะนะ อันนี้ก็ช่วย save ทีมได้เหมือนกันนะครับ แต่ save ทีมเนี่ยจากการโดนสถานะสึกกร่อนไม่ได้นะครับ โดยไดโอนาของผมนะครับ ปัจจุบันมีพลังชีวิตอยู่ที่ สามหมื่น อาวุธใส่มาเป็น Sacrificial Bow นะครับ แล้วก็ Artifact เนี่ยใส่มาเป็นตัวของ Noblesse นะครับ ส่วนของนาฬิกาเป็นพลังชีวิต ถ้วยเป็นพลังชีวิต แล้วก็หมวกก็เป็นพลังชีวิตครับ มาดูเจ้าเหมียวไดโอนากันครับผม อ่า ตอนนี้เลือดในทีมใกล้ตายแล้ว สลับไดโอนามาเปิดเกาะสักหนึ่งทีครับ skill ulti ไป อ่ะ ดูนะครับ การฮิว เด้งขึ้นมา ห้าพัน ห้าพัน เนี่ยครับ เราก็จะต้องค่อยๆสลับมาทีละตัวครับ ห้าพัน อาจจะต้องใช้การเลี้ยงเลือดนิดนึงนะครับสำหรับไดโอนานะครับ มาดู ulti ไดโอนากันอีกสักหนึ่งรอบครับ อ่ะ เตะไปเลย ปึ้ง อ่ะ ฮิวครับ ห้าพัน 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 จะสังเกตว่า ulti ของไดโอนาเนี่ยจะค่อนข้างฮิวช้านิดนึงนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นเกมเร็วนิดนึงนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหากับการฮิวของไดโอนานะ นั่นก็เป็นตัวละครฮิวทั้งหมดนะครับ ที่เรามีกันอยู่ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆมองว่าตัวไหนเนี่ยเหมาะกับเพื่อนๆ หรือว่าปั้นตัวไหนเอาไว้แล้วนะ ก็เลือก artifact เลือก status เนี่ยให้ทำให้ฮิวแรงๆเอาไว้นะครับ ก็จะผ่านได้แล้วนะสำหรับชั้น สิบเอ็ด ครับ สู้ๆนะครับทุกคน แต่เอ๊ะทำไมเขาถึงมีเจ้าชั้น สิบเอ็ด นี้ขึ้นมา เพราะว่าเขาจะขายน้องโคโคมินั่นเอง อีกหนึ่งตัวละครที่จะฮิวได้ดีมากๆ ฮิวแบบฮิวอลังการงานสร้างมากๆเลยครับ กับน้องโคโคมิครับ สำหรับโคโคมินะครับ ใน skill ธาตุของเขาก็สามารถฮิวได้จากน้องแมงกะพรุน แล้วใน skill ulti ของเขาหลังจากเปิด ulti แล้ว ทุกการโจมตีของโคโคมิเนี่ยก็จะฮิวให้กับทั้งทีมตลอดเวลาเลยครับ ก็เรียกว่าฮิวแบบอลังการงานสร้างมากเลยสำหรับโคโคมินะครับ การปั้นโคโคมิเนี่ยก็จะเน้นไปที่เรื่องของพลังชีวิตเลยครับ ซึ่งโคโคมิเนี่ยนอกจากฮิวที่จะแรงตามเลือดแล้วนะครับ การทำ damage ของโคโคมิใน skill ulti ก็แรงตามเลือดเหมือนกัน โดยรวมแล้วก็เป็นตัวละครสายเลือดอีกหนึ่งตัวที่ฮิวหนักหน่วงมากๆเลยครับ อ่ะอ่ะใครที่กำลังจะเปิดกาชาน้องโคโคมินะ ผมก็ขอแนะนำร้านนี้เลยครับ RICHMAN SHOP ร้านเติมเงินราคาถูกไว้ใจได้ และที่สำคัญเติมผ่าน ยู ไอ ดี ด้วยนะ ไม่ต้องให้ User Password เลยก็เติมได้แล้วครับ เติมง่ายๆเลยครับ ถ้าเกิดว่าใครจะเปิดน้องโคโคมิเติมกับ RICHMAN SHOP นะ ขอให้ได้น้องโคโคมิมาหลายๆตัวเลย อย่าลืมไปเติมกันนะ ผมทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างคลิปครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กัน สำหรับคลิปนี้ผมแล้วก็ซาระก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go.